สิบเจ็ด วินาทีนะครับ Windows Standby Kingston เอ สี่ร้อย นะครับ สองร้อยสี่สิบ กิกนะครับ นี่คือ SSD นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้จะมาเปลี่ยน SSD นะครับ เปลี่ยนจากฮาร์ดดิสก์กากๆเป็น SSD นะครับ เพื่อความเร็ว Notebook Acer นะครับ รุ่นนี้ใหญ่มาก แกะน็อตหกตัวนะครับ ตรงนี้ มีหกตัว แกะแบตเตอรี่ก่อนนะครับ แกะฝา เจอฮาร์ดดิสก์อยู่ตรงนี้นะครับ ขันน็อต แล้วก็เลื่อนไปข้างหลังนะครับ เลื่อนออกไปเราก็ยกขึ้นมา มีน็อตอยู่สองตัวนะครับ ยึดฮาร์ดดิสก์ไว้ เราจะใช้กล่องนี้นะครับ กล่องเหล็กนี้เพื่อยึด SSD นะครับ โอเค นี่นะครับ Kingston นะครับ ใส่โครงเดิมนะครับ โครงเดิมของมัน โอเค ประกอบเข้าไปเลย แค่กด แค่นี้เองครับ จบ ขันน็อตหนึ่งตัว โอเค ปิดฝาเลย ขันน็อตเสร็จ ปิดฝาได้เลยใส่แบตเตอรี่นะครับ ง่ายๆนะครับ รุ่นนี้แบตเตอรี่เสื่อมหมดแล้วครับ ใช้เสียบปลั๊กแทน โอเคกด เอฟ สอง รัวๆ เจอแล้วนะครับ Kingston เอส เอ สี่ร้อย อยู่ตรงนี้นะครับ สองร้อยสี่สิบ กิกนะครับ โอเคก็ติดตั้ง Windows เจ็ด แล้วก็ใช้ได้เลย เริ่มเลย สิบเจ็ด วินาทีนะครับ Windows Standby ชอบกด Subscribe ใช่กดแชร์ ถ้าแคร์กดกระดิ่ง พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ Acer aspire ห้าเจ็ดสามแปด จี นะครับ รุ่นนี้สิบกว่าปีแล้วครับ
เป็นอันว่าจบเรื่องแค่นี้ ไม่ต้องสาธยายเพิ่มอีกแล้ว